สวัสดีครับ พบพ้อกันกับพ่อถาปลูกต้นไม้ channel เนาะ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้วันที่ 16 เนาะ 16 ตุลา 2565 นะครับ ก็มาป่าพี่น้องมื้อนี้ครับ มาจุดน้ำมันยางเนาะครับ เพื่อหาเงินจุนเจือในครอบครัวนะครับ นี่แหละป่าชุมชนเนาะ ป่าชุมชนบ้านน้อมเกล้านะครับ ตำบลบุงคา อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ เป็นป่าผืนสุดท้ายของจังหวัดยโสเนาะ ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ที่สุดละในเขตจังหวัดยโสนี่นะครับ เพราะว่าเป็นป่าเบญจพรรณเนาะพี่น้องนะครับ ป่าเบญจพรรณ มีพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดเนาะ มีสมุนไพร มีแนวอยากแนวกินหลายหลายอย่างนะครับ นี่ตรงนี้ป่าพี่น้อง ป่าแถวนี้ก็บ่ค่อยมีไม้ยางปานใดเนาะ มันก็เป็นช่วงๆ ไปนะครับ คันป่าไม้ยางมันก็สิต่อเทือกกันไปเลยบาดนี้นะ ช่วงที่มันเป็นป่าแบบไม้ทั่วไปเนาะ พวกไม้พอก ไม้เปือยนะครับ ไม้กระบกนะครับ กระบกหลายพี่น้อง อยู่ดงวัดนี่ ปลูกป่าชุมชนนี่เนาะ นี่เมื่อกี้แหละ หอยเดือพี่น้อง นี่ครับ หอยเดือ พอฝนตกนี่เพิ่นสิออกไต่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตก วานนี่ก็เบิดมื้อเนาะ นี่เห็นบ่ ไม้พอก ไม้พอก ไม้เปือยนะครับ นี่ พู้นไม้ยางนาต้นนั่นนะครับ วัดรอบก็สิ 300 ขึ้นแล้วพี่น้องเนาะ นี่ไม้เปือย สมุนไพรก็หลายพี่น้อง หมู่นี้สมุนไพรแม่นเบิดล่ะ ยาแก้กระเพาะนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นป่งกิ่วเด้อพี่น้อง ป่งกิ่วนะครับ ทางใบเพิ่นสิเรียวแหลมเนาะ คล้ายๆ กับใบไอ้ลำดวนนะครับ แต่ว่าทางใต้มันสิสีออกมนๆ เนาะ นี่นะครับ ใส่ฮากใส่ต้นเป็นยานะครับ นี่ มันจะออกรสเฟื่อนๆ เนาะ เฟื่อนเย็นนะครับ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ ต้นเพิ่น นำหมู่นี่ หลายพี่น้อง ต้มกิน เข้ากับยาอีกตัวอื่นเนาะ เพราะว่าสมุนไพรแก้กระเพาะนี่มัน ผมสิใส่หลายตัวนะครับ แปดเก้าอย่างนะครับ แปดเก้าชนิดเนาะ ก็มีป่งกิ่ว ตาไก่ตากวางนะครับ ขี้หมิ่นเครือ แหนงหอม แหนงใหญ่ ข่าโคมนะครับ เป้าน้อย เป้าใหญ่ แล้วก็เครือแสนพัน นี่เห็นบ่ เครือแสนพันนะครับ นี่ เครือแสนพัน อันนี้รสฝาดซุมนี้ครับ เครือแสนพัน โอ้ เครือแสนพัน แล้วก็ไอ้พวกเครือขามปอกเนาะ พวกมีรสฝาดนะครับ มีรสฝาด นี่เครือขามปอกอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่ง นี่นะครับ นี่คือเครือขามปอกเด้อพี่น้อง นี่นะครับ นี่ นี่ใบของเพิ่นพี่น้อง ใบของเครือขามปอกนะครับ ซุมนี้มีรสฝาดเนาะ เฮ็ดให้สมานแผลในลำไส้ในกระเพาะนะครับ นี่ พวกนี้รสฝาดนี่ สมานแผล ห้ามเลือด ห้ามต่างๆ เนาะ นี่ เครือน้อยเพิ่นนะครับ นี่ใบมันเนาะ นี่ล่ะ ยากระเพาะนี่ มันก็สิมีรสฝาด รสขม มันสิรวมกันนะครับ ยาแต่ละตัว มันสิมีหลายรสนะครับ ยาแต่ละฮากที่เว้ามานี่เนาะ นี่แหนงใหญ่ก็ได้นะครับ นี่ ใบงามๆ ยาวๆ นี่แหละครับ แหนงใหญ่ที่เขาเอาหมากมันไปเฮ็ดยาสมุนไพรนะ แต่ว่าผมเอาฮากมันเลยนะครับ นี่ละ แหนงใหญ่เนาะ กินเข้าไปแล้วมันสิเฮ็ดให้ขับถ่ายออกมาพี่น้อง ว่าพื้นยากระเพาะเนาะ ขับถ่ายของเสียออกมา ว่าง่ายๆ ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายเฮา พวกเป็นเยื่องท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อจังซี้นะครับ เจ็บจังซี้ เจ็บท้องแล้วคนก็มันเฮ็ดให้ตีขึ้นมานำฮอดงอนฮอดหัวพี้นะครับ ปวดหัวปวดงอนนี่ เฮ็ดให้บ่เป็นตาอยู่นั่นล่ะ ว่าง่ายๆ ผะอืดผะอม พวกนี้นะครับ มันสิเข้าไปแล้วมันสิมีปฏิกิริยา เฮ็ดให้ถ่ายให้ตดนะครับ พี่น้อง ถ่ายบัดนี้ ถ่ายสุ ถ่ายนี่เหม็นบูดเหม็นเน่าออกมาเนาะ พอกินไปประมาณหม้อสองหม้อก็สิเบาตนเบาโตขึ้นมานะครับ บัดนี้ อาการของโรคกระเพาะนี่ก็สิค่อยๆ หายไป พวกกินอันนั้นบ่ได้นะครับ กินหมากพริกหมากพายบ่ได้จังซี้เนาะ นะครับ มันก็สิหายไปแล้วพี่น้อง นี่ติล่ะ ต้นเข่งพี่น้อง โอ้ สูง โอ้ นะครับ สูงประมาณ 30 เมตรนะครับ นี่เข่งต้นนี้เนาะ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ เรื่องยากระเพาะ หรือว่ายาบำรุงต่างๆ เนาะ ก็โทรติดต่อได้นะครับ หรือว่าโทรสอบถามเนาะ ทางเบอร์ของผมนี่ล่ะ 064 เนาะ 205 6497 นะครับ เบอร์ผมติดต่อได้ทุกเมื่อนะครับ เนาะ สนใจว่านะครับ แล้วก็เรื่องยาสมุนไพรก็มีหลากหลายนะครับ อยากได้ยาหยังเนาะ ผมหาให้ หรือว่าแนะนำให้ไปหาเองก็ได้นะครับ ถ้าอยู่บ้านพวก ที่เขามาเบิ่งนี่เนาะ อาจจะมีหรือบ่มีนะครับ ก็ลางเทื่อก็ถ่ายรูปมาก็ได้นะครับ ถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เทื่อบ่ฮู้จักสรรพคุณมันเนาะนะครับ แต่ว่าไม้ทุกต้นนี่ก็เป็นยาสมุนไพรนะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ นี่ก็สมุนไพร เป็นยาบำรุงเลือดเด้อพี่น้องนี่นะครับ นี่ บำรุงเลือดชนิดดีเลยล่ะ อันนี้นะครับ มันจะออกมาคือพริกไทยคือนี่นะครับ นี่ ยาบำรุงเลือดชนิดดีเนาะ นี่เห็นบ่ มันขึ้นนำต้นกระพุ้งนี่ ต้นกระพุ้งสองต้นนี่งามพี่น้อง เบิ่งแน่พุ้น สูงตรงเป่า โอ้ สูงเกือบ 20 เมตรแล้วพี่น้องนะครับ นี่ ผมอยากได้แนวมันปลูกอยู่นะครับ นี่บางทีล่ะ สีมันคือกันกับไม้ทางใต้น่ะเนาะ ไม้จำปาทองไหมนะครับ สีเพิ่นเนาะ ที่ ไม้ปี 2 ปีนะครับ นี่ 3 ปีนะครับ นี่อยู่ในป่า คล้ายๆ กับจำปาทอง จั่งใดก็ฝากนะครับ ติดตามเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อให้เฮ็ด ผมก็จะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ เรื่องยาสมุนไพร เรื่องป่านี่ละ ผมเฮ็ดตลอดเนาะนะครับ นี่เห็นบ่ กระไดลิงหรือว่าเครือแสนพัน เครือใหญ่มันนะครับ โอ้ ยาวขึ้นไปพุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ